ครับเพื่อนๆชีวิตคนเลี้ยงหมูก็ ไม่ได้หมูอย่าง ชื่อนะครับ ก็เนื่องด้วยในแต่ละวันนะครับเพื่อนๆเรามีเรื่องราวอีกมากมายที่จะต้องดูแล ทั้ง ในตัวหมูเองด้วยแล้วก็รวมทั้ง ระบบที่ เราเอาไว้ support ฟาร์มเราเนาะไม่ว่าจะเป็น ระบบน้ำระบบไฟหรือว่า สา สาธารณูปโภคภายใน ภายในตัวฟาร์มเพื่อน เรามีเรื่องเยอะแยะมากมายในหนึ่งวันที่ต้องทำเนาะเพราะฉะนั้น ผมก็ขอต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกบางท่านที่ขอทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์เอาไว้เนาะ ก็ ไม่สะดวกจริงๆเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะตอบเป็น รายบุคคลเนาะขอตอบเป็น เอ่อใต้คอมเมนต์ละกันเนาะ ขอเป็น ตอบไปในส่วนที่เป็นคอมเมนต์ใต้คลิปละกันนะครับเพื่อนๆก็ ไม่สะดวกเรื่องการตอบจริงๆเพราะว่าบางทีก็ ข้าวเที่ยงก็ยัง กินไม่ตรงเวลาเลยเพื่อนๆอันนั้นคือเรื่องราวของ ทางขอโทษที่ไม่สามารถที่จะให้เบอร์เพื่อนๆ หรือไลน์กับเพื่อนๆได้เนาะแต่ว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆเรามีอีกเรื่องราวที่เราจะต้องดูแลเห็นมาหลายวันแล้วแต่ไม่สะดวกที่จะแก้ไข เอ่อแล้วจะเป็นอะไร เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ นี่เลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเสียงจะดีหรือเปล่าเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์เหน็บ ปกเสื้อเนาะผมใช้ พูดผ่านโทรศัพท์เลยเพื่อนๆเพราะว่า หลังจากที่เคลียร์ อาหารให้สองฝั่งเสร็จแล้วผมก็จะรีบมาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องราวของพัดลมนี่แหละเพื่อนๆเพราะว่า ผมสังเกตดูฝั่งของสี่แปดอะเพื่อนๆ ฝั่งโน้นสี่เจ็ดเนาะเลยประตูไปอะ ประตูนั่นแหละเพื่อนๆก็ฝั่งโน้นอะลมจะดีลมจะแรงดีเพื่อนๆ ผมก็เลยมาสังเกตดูที่ตัวพัดลมอะ มันจะมีบางตัวที่หมุนช้าแต่ว่าสองตัวนี้ผมหยุดเอาไว้ เนาะผมหยุดเอาไว้ เพื่อจะทำการแก้ไข นะครับแต่ว่ามันจะ มันจะหมุนเองด้วยกำลังลมที่ตีเข้ามาเนาะ มันก็เลยจะยังดูเหมือนจะหมุนอยู่แต่จริงๆแล้วผมปิดเอาไว้แล้วจะแก้ไขด้วยการ เอ่อปกติเราจะขยับ ขยับ ตึงสายพานเนาะแต่ว่าครั้งนี้ผมจะแก้ไข ด้วยการ หยุดแล้วก็ ถอด สายพานออกไปข้อนึงเพื่อนๆจะลองเทสดูก่อนว่า ความเร็วจะยังดีอยู่ไหมเนาะ แล้วถ้าเกิดว่า ยังไม่ดีเท่าที่ควรก็คงจะต้องขยับกันต่อไป เดี๋ยวผมไปถอดหน้าตะแกรงพัดลมสักแป๊บนะครับแล้วพาเพื่อนๆไปดูสายพานที่ผมพูดถึงด้วย นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำสองตัวนี้ก่อนตัวนี้เนาะตัวที่หนึ่งกับที่สองแล้วตอนนี้ผมเปิด หน้าตะแกรง ตัวที่หนึ่งออกมาแล้วก็จะเอา เหล็กค้ำใบไว้เพื่อนๆเพื่อ ไม่ให้ใบหมุนเนาะเพราะว่าลมตีเข้ามาแรงทำให้ใบหมุนเพื่อจะหยุดแล้วก็ผมลองไปจับสายพานดูแล้วหย่อนมากเพื่อนๆเดี๋ยว จะพาไปดูใกล้ๆแต่ว่าอาจจะเสียงเสียงลมเนาะไม่รู้จะชัดหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้ใช้ ไมค์ด้วย นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆมัน มันจะหย่อนมากเลยเห็นไหม มันหย่อนมากเลย สาย ยุบ เดี๋ยวผมจะถอดออกข้อนึงเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมันจะเป็นข้อๆด้วยเนี่ย สายพานเราอะ สายพานของเราเห็นไหมมันจะเป็นข้อๆนะ ก็ถอดออกได้เดี๋ยวผมจะถอดข้อนึงแล้วก็เทสดูก่อน เทสดูก่อนว่า ดีขึ้นไหมเนาะ ถ้า ยังเอื่อยวิ่งเอื่อยเอื่อยเอื่อยอยู่ก็ คงต้องขยับ พวกน็อตจุดที่ ยึด ตัวเพลาหรือว่าเปลด้านบนนี้เพื่อนๆต้องลองลองลองเทสดูก่อนนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เราต้องดูแลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเข้าแปลงในดีกว่านะลมแรง เพราะว่าถ้าเกิดว่า แรงลมไม่ดีอ่ะเพื่อนๆในตัวฟาร์มก็จะอบ นะครับ เพราะผมสังเกตดูแล้วว่า มัน เวลาผมเปิดประตูข้ามไปฝั่ง สี่เจ็ดอ่ะเพื่อนๆมันก็จะ ลมฝั่งสี่เจ็ดอ่ะจะดูดประตูเข้าไปฝั่งนู้นเลย ก็แสดงว่าพัดลมเราฝั่งเนี้ย อันนี้อันนี้เปิดอยู่นะ หมุนช้ามากเดี๋ยวผมจะแก้ไข เอ่อตัวที่สาม หนึ่งสองสามแล้วก็ สี่เพื่อนๆเดี๋ยวจะแก้ไขสี่ตัวนะครับแล้วก็ลองเปิดดูอีกที นะครับ อันนี้เพื่อ การระบายอากาศที่ดีนะครับเพราะ เช้านี้ก็เพิ่งล้างไปวันที่ยี่สิบแปดนะครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง เอ่อพฤศจิกาเพื่อนๆก็รู้สึกว่าจะเริ่มมอมอีกแล้ว เพราะว่าเขาร้อนเนาะ เดี๋ยวผมแก้ไขตรงนี้สักครู่นะครับถอดสายพานออกมาแล้วก็ แกะออกมาข้อนึงแล้วก็เทสกันดูนะครับเดี๋ยวจะเอาผลให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งหนึ่งผมผมประกอบแล้วก็ ก็ แกะ หงายมันออกขึ้นมาดูอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เลือกเลือก เลือก ตามข้อที่มันหักๆอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าใช้ใช้ไปมันก็มีนะ เห็นปะ เห็นปะ เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ เราเลือกข้อที่มีปัญหาที่สุดเอาออกเลยเพื่อนๆอย่างตัวเนี้ยมัน นานๆไปก็ น่าจะ แตกอะ เนาะแตกได้ อาจจะกรอบเพื่อนๆอายุการใช้งานก็ กี่รุ่นแล้วเนี่ยสี่ห้ารุ่นแล้ววะเนาะ ก็ถอดออกมาข้อนึงแล้วก็ ใช้บิดบิดตรงหัวเนี่ยเพื่อนๆ ใช้ครีม ตัวเนี้ยบิดหมุน แล้วก็เอาออกจากร่องเนี่ยมีร่องเห็นไหม เอาออกจากร่องนี้ใช่ป่ะแล้วก็ถอดออก แล้วก็เอาออกมาข้อนึง แล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิม เดี๋ยวเราจะไปเทส ใส่ตัวที่ผมถอดออกมาเนาะ แล้วก็ไล่ถอดตัวอื่นไปด้วย นะครับ ให้มันเสร็จครับเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าข้ามวันเดี๋ยวยุงจะเข้ามานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปใส่ตัวที่หนึ่งสักครู่นะครับ ครับเพื่อนๆเลือก เลือกข้อที่มันมีปัญหานะครับเห็นปะชัดปะ นี่นี่นี่ หักเห็นปะ เห็นไหมครับนี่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  เนาะ เดี๋ยวเรา ดึงข้อนี้ออก นะครับเมื่อกี้ผมไปลองไปทาบมาแล้วมัน มันยังหย่อนอยู่เดี๋ยวเอาออกอีกข้อนึงเลยนะครับมัน เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้อยู่แค่ เอ่อเหลืออีกตัวหนึ่งตัวนี้มัน ตัวนี้ไม่ได้เปิดนะครับแต่ว่าหมุนตามลมที่ตีเข้ามา เอ่อต่อไม่ได้เลยเพื่อนๆต่อแล้วตึงตึงแล้วขาด เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ ต่อมาเยอะแล้ว นะครับมัน น่าจะเปื่อยแล้วอ่ะเพื่อนๆดูดิ เนี่ยมันจะขาดแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปหา สายพานมา สำรองดู ว่า เราจะใช้สายพานแบบ สายพานที่ไม่ใช่สายพาน ถักได้ไหมเดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อน แล้วก็ ไปเช็คดูว่า คุณหมอมีสายพานสำรองที่เป็นแบบถัก ไว้บ้างหรือเปล่านะครับเราจะได้เอามาเปลี่ยนกันนะครับก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็ขอจบวิดีโอเกี่ยวกับ ถอด ข้อต่อของสายพานออกข้อนึงแต่ว่าเราเจอปัญหาสายพานมันเก่าแล้วกรอบเนาะ เอ่อตึงมากก็ไม่ได้ตึงมากก็ขาดเพื่อนๆสามตัวนี่เลยขาดนะครับแต่ว่าผมต่อแบบหย่อนๆเอาไว้สองตัว นะครับต่อแบบหย่อนๆเอาไว้สองตัวแล้วก็อีกตัวนี้ต่อไม่ได้เลยนะครับ มัน มัน ขาดด้านข้างหมดเลยเพื่อนๆต้องไปหาสแปร์ก่อนเนาะ ก็ขอจบวิดีโอลง แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วเดี๋ยวไปทานข้าวกลางวันก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยว อีกสักวันสองวันก็ต้องล้างฝั่งเปลี่ยนฝั่งบ้าง ก็ขอบคุณครับ